อ่ะข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าจุดใดอยู่ที่ quadrant ที่ สาม ก่อนที่เราจะเริ่มเรามารู้จัก quadrant กันก่อนว่า quadrant อยู่ตรงไหน quadrant ที่ หนึ่ง จะอยู่ตรงนี้ โอเคไหมก็คือมันเป็นเรื่องของฟังก์ชันเนาะจุดนี้คือเขาต้องการหาจุดว่าไอ้จุดไหนเนี่ยมันอยู่ใน quadrant ที่ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ แต่ว่าโจทย์เขาต้องการใน quadrant ที่ สาม เนาะอ่ะจุดนี้จะเป็น quadrant ที่ หนึ่ง ก็คือบนขวา quadrant ที่ สอง จะอยู่บนซ้าย quadrant ที่ สาม จะอยู่ล่างซ้าย แล้วก็ quadrant ที่ สี่ จะอยู่ล่างขวา โอเคเนาะโดยที่เส้นแนวนอนจะเป็นแกน x ที่เรารู้จักกันดี แล้วก็เส้นแนวตั้งก็จะเป็นแกน y ทีนี้เราอยากจะรู้ถ้าเราอยากจะรู้เครื่องหมายเนี่ยว่า quadrant ต่างๆเนี่ยมันคือบวกหรือเป็นลบให้เรามาดูตรงนี้ อ่ะดูตามนี้เนาะถ้า x ไปทางขวา แสดงว่า x เป็นบวกหรือเป็นลบเอ่ย เป็นบวกถูกไหมถ้า y ขึ้น y ขึ้น มันก็เป็นบวก ใช่ไหมอ่ะแสดงว่า quadrant ที่หนึ่งโซนนี้เนี่ยโซนโซนบนขวาเนี่ยก็คือเป็นเครื่องหมายบวกกับบวกนั่นเองอ่ะอันนี้ไม่ใช่เนาะ choice หนึ่งก็คือบวกกับบวกไม่ใช่อ่ะมาดู quadrant ที่สอง quadrant ที่สองทีนี้แกน x มันไปด้านซ้ายถูกไหมแกน x ไปด้านซ้ายแสดงว่าเป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็เส้นแกน y ก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันขึ้นข้างบน ฉะนั้น quadrant ที่สองก็จะเป็นลบกับบวกอ่ะลบกับบวกนี่เนาะไม่ใช่ choice สองตัดไปอ่ะ choice สาม choice สาม x ไปทางซ้ายเป็นลบ ทีนี้ y มันเปลี่ยนจากขึ้นเป็นลงใช่ไหมอ่ะลงก็เป็นลบนั่นเอง แสดงว่า quadrant ที่สามก็คือลบกับลบโอเคเนาะอ่ะเราก็ได้คำตอบแล้ว quadrant ที่สามอยู่ที่ไหนเอ่ยลบกับลบอ่ะอยู่ choice สี่เนาะ choice สี่ลบกับลบนั่นเองอ่ะมาดู quadrant ที่สี่บ้าง ก็คือ x ไปทางบวกใช่ไหมแล้วก็ y ลงก็คือลบ เราก็จะได้เป็นบวกกับลบนั่นเอง ก็คืออันนี้เนาะบวกกับลบ ตอบ choice สี่เป็นคำตอบนั่นเอง